ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรัก ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมของชาวราศีมีน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีมีนทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วชาวราศีมีนท่านใดที่มีการเลิกรากับคนรักไป ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเนี่ย หลุดออกจากกันแล้วเนาะ คุณกลายเป็นคนโสดแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้าท่านใดเนี่ยที่มีการเลิกรากับคนรักไป แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะจ๊ะก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีมีนว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณเข็ดเข็ดกับความรักที่มันเฮงซวยอะความรักที่มันเจอคนไม่ดีนะครับ มันทำให้คุณรู้สึกพอแล้วดีกว่า แล้วคุณเองก็ออกมาได้ แล้วก็บางบางหลายๆคนเนี่ยออกไปออกมาแล้วก็ไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินที่มันค่อนข้างดี บางท่านบางคนออกไปโฟกัสแล้วไปเจอคนใหม่ๆที่ค่อนข้างมีความสุขมากกว่านี้ แล้วไอ้ไอ้สิ่งที่ผ่านมา ไอ้กับคนรักเก่ามันเป็นแผลในใจคุณเลย มันทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยฉันเหนื่อยมากๆเลยนะกับความรักที่ผ่านความรักในครั้งนั้นนะครับ แล้วช่วงปัจจุบันล่ะเนาะ สิบหก ตุลาคมเป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบันเนี่ย เขาคนนั้นรู้แล้วล่ะนะว่าค่อนข้างเสียดายคุณนะครับ ว่ารู้สึก เออทำไม่ดีกับคุณเกินไป แต่ตอนนี้เขาอยากให้คุณกลับมาหาเขาเนาะ มีความรู้สึกเสียดายเกิดขึ้น ซึ่งคุณเองอยากกลับไหมคุณก็ไม่อยากกลับอะนะ เพราะถ้าต้องกลับแล้วฉันต้องไปพยายามเหมือนเดิม ฉันไม่เอานะฉันพอแล้วดีกว่า ทำไมฉันต้องพยายามอีกล่ะ ในเมื่อฉันอยู่ตรงนี้ฉันก็มีความสุขดีแล้ว เขาเองอ่ะก็มีความเสียดายคุณเกิดขึ้นน่ะ แต่คุณเองก็รู้สึกไม่ ไม่ต้องมาเสียดายฉัน ฉันแฮปปี้แล้วตรงจุดนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาคิดยังไงต่อกันเนาะ เอามาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาคิดยังไงต่อกันเนาะ คุณเองก็อืมก็ไม่อยาก ไม่อยากเชื่อเขาแล้วอ่ะคุณไม่อยากเชื่อแล้วไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณรู้สึกไม่เอาแล้วจริงๆอ่ะคุณรู้สึกว่าเบื่อแล้วอ่ะรู้เล่คุณรู้เล่ห์เหลี่ยมเขาค่อนข้างครบแล้วฉะนั้นคุณรู้สึกว่าฉันขอไปตามทางฉันดีกว่าฉันขอเดินหน้าไปเจออะไรใหม่ๆดีกว่าไอ้ความรักที่มันเป็นความหลอกลวงความรักที่ไม่จริงใจความรักที่ ความรักที่ดีควรมอบให้กับคนที่ดีอ่ะฉะนั้นคุณมอบคนนี้ไม่เป็นคนไม่ไม่ได้ดีฉะนั้นคุณรู้สึกไม่เอาแล้วดีกว่านะครับ และเขาล่ะเขาคิดในต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็ค่อนข้างเสียดายแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากให้คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยนะครับ ไม่อยากให้คุณเดินจากไปเท่าไหร่ค่อนข้างเสียดายเพราะคุณรู้เพราะเขารู้ดีว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณค่อนข้างรักเขาจริงๆฉะนั้น ในใจเนี่ยเขาอยากจะ เขาเรียกอะไรอยากจะทำอะไรมากกว่านี้เพื่อจะให้รักษาคุณเอาไว้แต่เพียงแต่ว่า เขาเองไม่กล้าพอนะครับเพราะคุณเองค่อนข้างปิดปิดใจปิดประตูเขาค่อนข้าง เออชัดเจนมากๆเลยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะจ๊ะ เอามาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดเนาะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคมส่วนไพ่ชุดละชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีมีนบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะมาดู สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคมก่อนเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคมชาวมีนก็เดินหน้ารุดหน้าไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องเอ่อคนใหม่ๆที่เข้ามาพูดคุยที่อายุน้อยกว่านะครับแต่ว่า คุณเองก็ไม่ค่อยอยากกลับไปยุ่งวุ่นวายอะไรเขาเท่าไหร่เขาเองเนี่ยเหมือนรู้ตัวแล้วล่ะว่าเออคงทำอะไรไม่ได้แน่นอนก็เลยอยู่ได้แต่อยู่เงียบๆไปแล้วเขาก็คิดว่าเออถ้าเมื่อความสัมพันธ์ถ้าเกิดมันไม่ดีขึ้นก็ให้มันจบไปแล้วกันตัดไปแล้วกันไม่ต้องไปสนใจแต่ถึงเขาคิดจะตัดยังไงในใจก็ยังไม่ไม่ได้ลืมคุณนะเพราะคุณมันเหมือนมันจุดจุดหนึ่งอยู่ในใจเขาอะนะครับส่วนคุณเองตอนนี้ไม่ค่อยช่วงนี้ยังไม่ค่อยสนใจอะไรเขาเท่าไหร่ไปสนใจเรื่องอื่นซะมากกว่า แล้วก็ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตุลาคมช่วงนี้เขาจะค่อนข้างกระวนกระวายคิดถึงคุณมากๆเลยเนาะแต่ว่าช่วงนี้ทำให้มันทำให้เขาอารมณ์ค่อนข้างหงุดหงิดนะครับในเมื่อคุณค่อนข้างนิ่งและเงียบมากๆเลยช่วงนี้ชาวราศีมีนช่วงนี้จะค่อนข้างเหนื่อยนะมีเรื่องเข้ามาเรื่องการเรื่องเงินเรื่องส่วนตัวมันทำให้คุณค่อนข้างเพลียๆอยากอยู่เงียบๆนะครับมันพอคุณหายไปเนี่ยมันทำให้เขากระวนกระวายมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าเขาคิดอยากจะกลับไปพูดคุยกับคุณเกิดขึ้นไปทักทายพูดคุยทางใดทางหนึ่งเกิดขึ้นแต่เมื่อแต่พอแต่มองเหมือนมองว่าแรกๆคุณหายไปพอตอนหลังค่อยๆคิดแล้วเอ้ยไปทักคุณดีไหมคุณเงียบไปเป็นอะไรหรือเปล่าพอเขาตัดสินใจจะทักขึ้นมาเนี่ยคุณกลับมาโผล่มาเหมือนเดิมออกสื่อเหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิมเพราะเห็นอ้าวคุณก็ปกติดีนี่เขาเลยไม่กล้าทักทายคุณเกิดขึ้นนะครับนะก็เป็นอะไรที่แปลกๆเหมือนกันเนาะก็จบการดูดวงชาวราศีมีนไว้แค่นี้เนาะชาวราศีมีนท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า